สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับ Red Dead Redemption 2 และ Arthur Morgan ครับ ตอนนี้เรามา กับ
Don't be shy, partner.
พิกัดพิเศษนะครับที่ผมบังเอิญ
No such thing as a stranger here.
ผ่านมานะ ตอนนี้เจ้าบ้านเหมือนพยายามจะทักทายเรานะครับ มาดูซิครับว่าตอนนี้เรา
Well, you look like you need to take a load off.
จะเจอกับเหตุการณ์สุ่ม อะไรหรือเปล่านะครับ
Well, ain't this a rare treat?
ไม่ได้อยู่คนเดียวครับที่แน่ๆไม่อยากรู้เลยว่าวันนี้คุณมีแขกมาด้วยฉันจะได้ดู
Why didn't you tell me we had guests coming? I'd have fixed myself up nice.
ดีกว่านี้
Oh, now you know you look
แต่ฉันคิด ว่าคุณดูดีมากที่สุดแล้วนะเจ้าหญิง
perfect, princess.
ชมกันเข้าไป
I ain't no guest, miss.
อาเธอร์บอ กว่าผมไม่ใช่
I'm just passing through.
แขกนะครับ ผมแค่ผ่านมาเฉยๆนะ
Oh, nonsense. Well, come on in.
เขาจะ เชิญชวนให้เรา
Rest a while.
ไป
We got food on the stove
ร่วมกินข้าวด้วยนะครับ
and a bottle of the good stuff we've been saving.
It's decided then.
มา กินก็กินมา
I'm gonna go freshen up.
มันยังขึ้นไม่ได้ครับ
I appreciate the offer, but I best be on my way.
อาเธอร์บอ กว่าขอบคุณ สำหรับข้อเสนอนะ แต่ว่าผมจะต้องไป
Oh, come on now.
แล้ว
How you gonna turn down a hot meal
โอ้ ไม่เอาน่าคุณจะปฏิเสธ อาหารร้อนๆกับมิตรภาพดีๆได้ยังไง
and good company? I'll go open that bottle.
มา แดกก็แดกเป็นไงเป็นกัน หวังว่าจะไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์นะครับ แต่ดูแล้วท่าทางไม่น่าไว้วางใจเท่าไหร่
I hope she ain't prepping for hours up there.
ฉันหวังว่าอาหารจะไม่ได้ถูกเตรียมนาน เกินไปนะเพราะฉันจะไม่กินมันเด็ด
We'll never eat.
ขาด
Go check on her, will you?
คุณช่วยไปดูเธอให้หน่อยได้ไหม อ้าว กูเหรอ
Me?
ฉันเหรอ
<laughs> Sure. Hush.
แน่นอน
Get to know the place.
ใครจะกล้าไปล่ะพี่
Yourself at home.
ขอเป็นฝ่ายนั่งรอแล้ว กัน
Well, hey!
Hey!
มาแล้วครับ
<laughs> Ain't this just about perfect?
โอ้ นี่มัน ความสมบูรณ์แบบชัดๆ หวังว่าเราจะใช้
One of them moments you wish could last forever.
ช่วงเวลานี้อยู่ด้วยกันนานๆนะ
Well, like I said, I can't stay for long.
ก็อย่างที่ บอกผมอยู่ได้ไม่นานหรอก
Then look at us,
ดู เราสิ
like a couple of old friends.
เราเหมือนเพื่อนเก่าสองคน
<laughs> Ah,
อย่า แบบนั้นไม่เป็น
it's a short life, but a merry one.
เพื่อนกับใครทั้งนั้นนะตอนเนี้ย
We are, all the fixings.
มาแล้วครับอาหาร
I hope you boys left some room in your trousers.
หน้าตา กินได้หรือเปล่าเนี่ย ฉันหวังว่าจะเหลือพื้นที่ว่างให้กางเกงของคุณนะ
That smells delicious.
โอ้โห หอมน่ากินสุดๆ
Food don't smell too bad neither.
ดูท่าทางนี่
Oh, stop it, you.
กินไม่ลงอะ เอาตรงๆเลย
How do you like it?
คุณชอบมันไหม
It's good.
อาเธอร์บอกดีว่ะ
Different.
ตอนนี้ต้องตามน้ำไปก่อนครับ
That meat is so tender.
เนื้อนุ่ม มาก
You know what? This place
คุณรู้ไหมเมื่อ
used to be a pig farm
ก่อนที่ตรงนี้เนี่ยเคย เป็นฟาร์มหมูมาก่อนนะ
when we was kids.
ตอนที่เรายังเด็ก
Before we lost our ma and pa.
ก่อนที่พ่อกับแม่จะเสีย
Horrible business.
ใช้คำว่าเรานะครับในธุรกิจที่มัน
Horrible.
ไม่ดีนัก
We still got each other, ain't that right, honey pie?
ใช่ไหมที่รัก
And we still know how to have a hog killing time.
และก็ตลอดเวลานั้นเรายังได้รู้จักวิธีการฆ่าหมูด้วยนะ
Here, that's for you.
นี่ของคุณ
Yeah.
Here.
แหมมีป้อนกันด้วยครับ โชว์ความหวานใส่คนโสดเหรอ อุ้ย
Where are my manners? <laughs> Drinks.
เอาแล้วมันเริ่มแล้วครับ
Yeah, I could definitely use a drink.
มาดื่มแน่นอน อาเธอร์บอก มีอะไรมาก็จะกินหมดนะตอนนี้ โดนเข้าไปจอกแรก โอ้โห
That stuff will put hair on your chest.
รสชาติเฮียมาก
Oh, I doubt he needs that.
อา เธอร์บอก มึนแล้ว ครับ
Let's loosen you up some more.
มาจะให้กินอีกนะครับ ก็คือมันไหนๆมานั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็เอาให้สุดทางเลยนะมา ดื่มก็ดื่มวะ จัดไปอีกหนึ่ง บึก นี่มันเชี่ยอะไรวะเนี่ย
What the hell is that? It's an old Aberdeen home recipe.
นี่มัน สูตรโบราณของอาเบอร์ดีนเลย นะปี 1894
That one right there is in 1894. Feels like someone stabbing me in the head.
โอ้โห ไม่อ้วกก็บุญละ
Come on, I thought I had a man here, not a boy.
มายังจะให้ กินอีก ถ้าโดนอีก
One more, and you and I both will go upstairs and have a lie.
รอบนี่คือไปแน่ครับ โอ้บอกว่าถ้าดื่มเสร็จนี่เราและเขาสองคนจะขึ้นไปชั้นบนกันครับ ไปทำอะไรกัน
Ah, what the hell?
เอาอันนี้ไม่มีคำสั่งให้กดอาเธอร์ยกเองว่ะ เรียบร้อย โดนอะไรหรือเปล่าวะ โอ้โห ไม่ไหวแล้วครับ
Oh, about time.
โอ้โหนั่นไงครับ มันจะเอาเงิน
Take whatever cash he has on and put it behind Mama.
เราให้รีบเอาเงินไปไว้ข้างหลังแม่ เร็ว โดน โอ้โห หมดเลย ไม่เหลือสักบาท
What the hell just happened?
โอ้โห นี่มันเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โห มาอยู่กับศพ ไอ้สองผัวเมียนรก อ้วนผอมจอมซนมึงโดนแน่ อยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โห เลอะเปอะเปื้อนหมด โดนตกทรัพย์ไป 400 กว่า
Those crazy sons of bitches got some explaining.
บาท แล้วให้มานอนอยู่กับศพอีก ฝนก็ตก ขี้หมูก็ไหล เดี๋ยวนะ ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนวะ ไกลหรือเปล่า ไม่เลยครับ แหม เอามาทิ้งก็เอามาทิ้งใกล้ๆ ม้าก็อยู่ตรงนั้น ไม่ต้องคิดอะไรเลยครับ จังหวะนี้มา โอ้โห แสบมาก อยู่ ยังอยู่ครับ ยังอยู่มา
You ain't.
มึงก่อนเลย อีเมีย โอ้โห มันจะมาแทงครับ ผมกะเล็งไว้ให้มันยอมนะเนี่ย เดินเข้ามาถือมีดมา โอ้โห มาแล้วครับ ไอ้อ้วน มึง โอ้โห สองนะ ไม่อยู่ สาม ไม่อยู่ครับ ไขมันเยอะ งานล้มช้าง ยังอีก ยัง ล้มช้าง โอ้โห แสบนัก ปล้นกูเฉย รูทก่อน โอ้โห ติดตัว2 ดอลลาร์ ใช้ชีวิตยังไงวะเนี่ย เงินอยู่ไหน หาเงินครับ ตอนนี้ มันต้องอยู่ในบ้านนี่แหละ ผมว่ามันไม่น่าจะใจร้ายกับเราขนาดนี้ ดูตรงนี้ก่อน ไม่มี ตรงนี้ก็ไม่มี เอ๊ะ ตรงนี้แปลกๆครับ มีคำสั่งขึ้นด้วย โอเค ลองดูครับ หลังรูปหรือเปล่า เหมือนในหนังอะ นั่นเลยฮะ ชัดเลย อ๋อ นี่ไงที่มันบอกว่าเอามาไว้ตรงหลังแม่ แม่คือในรูปนี้ครับ โอเค ได้คืนมาหมดละ ไม่พอครับ เราต้องได้มากกว่าที่มันได้ไปมา มีอะไรกูเอาหมดนะจังหวะนี้ คือ feel นี้มึงต้องคือเคยปล้นคนอื่นมาบ้างดิ แล้วก็เก็บเงินไว้บ้าง ตอนนี้หาทั่วบ้านแล้วยังไม่มีอะไรเลยเนี่ย จนแล้วจนอยู่เหรอ ในตู้ โอ้โห ตกใจ กะโหลก มึงเก็บกะโหลกไว้เป็นของที่ระลึกเหรอ แทนที่จะเก็บทอง ในหีบมีไหม ไม่มี ลิ้นชักไม่มี โอ้โห จนแล้วจนอีกนะเนี่ย ห้องนอน ห้องนอนตรงนี้มีไหม ไม่มี ไม่มีอะไรเลยชั้นบนน่ะ โอเค เป็น feel ที่แบบ เพิ่งปล้นกูคนแรกหรือเปล่าวะเนี่ย เอาอีเมียนี่ก่อนเลย ดูท่าทางแล้วไม่ธรรมดานะคนนี้ มา ได้ครับ มีเงินนิดหน่อย ได้สร้อยด้วย มีกำไลด้วย ห้องน้ำก็ไม่ได้จะมีอะไรแล้ว นอกจากกางเกงใน โอ้โห เหตุการณ์สุ่มสมหวังดังใจจริงๆ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็อยากให้ผมไปทำอะไรอีกก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ